อืม
นี่ครับขนมจีน
อืมอร่อย
มื้อเช้า ร้านป้าใหม่ครับอยู่กลางเมืองภูเก็ต
ตักเองตักเอง
อ๋อเสิร์ฟเองด้วยตักเองด้วย อร่อยไหมครับเฮีย อร่อยเฮียบอกอร่อย จะกินให้ดูนะครับ ชิมก่อนอันนี้เป็น น้ำยาแกงเนื้อ อืม อืม รสชาติดีมาก เครื่องเคียงเขาเยอะดีครับเยอะมาก มีทั้งผักสด ผักดอง มีกระเทียมมีหัวหอม ปลาดอง ถั่วงอกนี่นี่ผักลวก ผมตักมาสองอย่างนะครับนี่อันนี้เป็น แกงไก่ เดี๋ยวลองชิมแกงไก่ดู อืม อร่อยครับเผ็ดน้อย อ่ะเดี๋ยวกินต่อแล้วครับแค่นี้ก่อน
อืมพอพอแล้วจะกินมั่ง